สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ This is จา รายการทำอาหารที่ไว้ชมเพื่อความบันเทิง ใครใครชมชม ใครใครทำ ทำกับวันนี้ เราจะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ วันนี้เราจะไปเป็นยูทูบเบอร์ไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในวงการ เอ เอส เอ็ม อาร์
เฮ้ยจริงดิ
เออ
คุณจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ หรอ นี่มารายการทำอาหารนะ
ใช่ เราจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงปรบมือ
นำเชียร์อยู่นะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เกี่ยวกับหมูกรอบ เออ
ทั่วไป
ใช่ทั่วไปทั่วไปนี่แหละง่ายๆบ้างบางทีอย่าให้มันยากเลยมากมายหมูกรอบก็ไม่ใช่ใช้เวลาน้อยๆนะคุณอย่างวันนี้เราเริ่มถ่ายตั้งแต่คืนนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทอดกันก็กางเตียงกางอะไรเรียบร้อยเลยนะต้มหมูต้มอะไรพักหมูตากหมูไว้ข้ามคืนพรุ่งนี้เช้าเรามาทอดกัน
แน่ใจไหมว่าจะกรอบเหมือนช่องอื่นๆเขา
อ่ะนี่แหละพอยต์หลักทุกคนสงสัยไหมว่าหมูกรอบทำไมจะต้องใช้น้ำส้มสายชูทั้งทั้งที่เราก็ต้มหมูจนนิ่มเราก็จิ้มหมูจนพรุน
เออ
แล้วตากไว้เหมือนกันจะตากแดดตากตู้เย็นตากที่ไหนก็เหมือนกัน
อ่ะ
แต่ยังต้องใช้น้ำส้มสายชูเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาไขข้อข้องใจไปพร้อมกับทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ว่าหมูกรอบสองชิ้นแต่หนึ่งชิ้นใส่น้ำส้มสายชูและหนึ่งชิ้นไม่ใส่น้ำส้มสายชูเรามาดูกันว่าหลังทอดอันไหนจะปังกว่ากันเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันอ่ะไปเอาหมูสามชั้นมา ปิ้งหมูสามชั้นมาแล้ว เราได้หมูสามชั้นแบบนี้นะคะจะใช้หมูสามชั้นน้ำหนักสองกิโลแล้วจะจะหั่นครึ่งเป็นอย่างละหนึ่งกิโล
อ๋อทำเป็นสองชิ้น
เพื่อมาทดลองทดลองสองแบบนะคะอ่ะหมูสามชั้นที่เราเลือกมาวันนี้นะคะไปสั่งพ่อค้าที่ตลาดนะให้ได้เนื้อได้มันได้หนังครบนะทำการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะมันจะมีขนหมูลักษณะนี้ให้เราเอาออกนะคะล้างทำความสะอาดดีๆโอเคเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดหมูแล้วมาตัดครึ่งกัน โอเคจะจะแต่งหมูนะเพื่อที่เราจะตัดหมูเป็นสองท่อนเนาะ ตรงเนื้อไม่ได้เป็นพอยต์สำคัญตรงหนังนี่แหละเป็นพอยต์สำคัญของเราในวันนี้แล้วเราตัดครึ่งก่อนนะเพื่อให้ได้ทำหมูสองชิ้น จำไว้นะเวลาตัดอะไรที่มีหนังอะหั่นด้านเนื้อลง
อ๋อ
หั่นด้านหนัง ยังไงก็ไม่เข้าเออเผื่อสไลด์โดนมือนี่นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวจ๋าจะนำหมูทั้งสองชิ้นไปต้มน้ำนะคะจ๋าจะใช้เทคนิคด้วยการต้มฝั่งหนังแค่ด้านเดียวใช้เวลาเพียงชิ้นละสิบห้านาทีไปเริ่มกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะขั้นตอนของการต้มหนังของเราสิบห้านาทีพร้อมแล้วนะคะในสิบห้านาทีสุดท้ายจ๋าจะกลับด้านเนื้อให้เนื้อโดนความร้อนนิดนึงนี่นะคะหมูของเราดูก็คือมันจิ้มได้แล้วเอาส้อมจิ้มลงไปได้เลยแบบนี้อ่านิ่มดีสิบห้านาทีนะคะนี่จ๋าจะทำการสะดุ้งฝั่งเนื้อที่ยังแดงๆอยู่อย่างนี้นะให้เขาขาวหน่อยโอ้โหน้อยหมูสามชั้นสวยจริงวันนี้
จะดุ้งนานไหม
สะดุ้งเหมือนแบบตกใจผีหลอกอ่ะนี่ค่ะอ่าโอเคแค่นี้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าฮึดขึ้นเลยยังแดงอยู่นะยังดิบอยู่ เดี๋ยวจะจะทำงานเก็บหมูขึ้นนะคะอย่าลืมนะคะสะดุ้งแค่ห้าวินาทีเท่านั้นนะคะฝั่งเนื้อแล้วเราก็จะขึ้นมาพักไว้นะคะตากให้เย็นนะคะนี่หมูสามชั้น เราจะพักหมูไว้ก่อนให้เย็นหน่อยแล้วเพื่อมาจิ้มแล้วก็เราจะทานน้ำส้มสายชูกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปพักก่อนนะ หลังจากที่เราพักหมูทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมา จิ้ม เอาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จิ้มไปเลย สร้างรูอากาศให้กับหนังหมูนะคะ สังเกตนะเราจิ้มลงคือน้ำมันมันจะแตกขึ้นมาน้ำมันจากชั้นไขมันจะฟูขึ้นมาบนหนัง นี่นะคะเราเรียกเพื่อนนะคะที่มีกำลังมากกว่าเรามาช่วยกันจิ้มนะคะ จิ้มไปจิ้มอันนี้เสร็จมาจิ้มอันนี้ต่อเลยนะ หลังจากที่เราจิ้มหมูเสร็จแล้วนะคะชิ้นนี้นะคะจ๋าจะทำการทาน้ำส้มเขียวหวาน หรือที่เรียกอีกอย่างว่าน้ำส้มสายชู
อ๋อ
นะแล้วก็เอาลงไปแบบนี้เลยนะก็ทาให้เขาไหลลงไปในตัวรูที่เราจิ้มไว้นะคะ แล้วก็จะโรยเกลือนะคะ ลงที่มือ แล้วเราก็จะโรยบนหมูแบบนี้นะคะ เกลือก็หนักๆเลยนะคะที่หนังส่วนหนึ่งก็คือช่วยดูดความชื้นออกมาเหมือนที่เราทำแซลมอนเคียวจำได้ไหม
อ่า
แซลมอนดองตอนนั้นที่เราดองด้วยเกลือน้ำตาลใช่ไหมเขาดูดน้ำออกมาเกลือก็จะช่วยดูดน้ำในหมูออกมาเหมือนกันถ้าก่อนที่เราจะนำเข้าตู้เย็นนะคะ
น่าจะลง
เดี๋ยวเราจะเอาคุณจะชวนคุยดิเดี๋ยวเราจะเอาหมูไงเข้าตู้เย็นนะคะเพื่อแช่ไว้สักแปดสิบสองชั่วโมงก็ประมาณคืนนึงอะเนาะคุณทิ้งไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทอด เอาล่ะค่ะหลังจากที่เราตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งหลังจากที่เมื่อคืนเราทำหมูเตรียมต้มไว้ปลอมปะเดี๋ยวเราจะนำหมูสองชิ้นนะคะที่จ๋าได้ทำการต้มครั้งละสิบห้านาทีทั้งสองชิ้นและจิ้มทั้งสองชิ้นเหมือนกันแต่อีกชิ้นหนึ่งทาน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะแต่อีกชิ้นหนึ่งไม่ได้ทาแค่โรยเกลือทั้งสองชิ้นแล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้วคืนหนึ่งอะเอาง่ายๆชิวๆทำตอนกลางคืนไว้เพราะเราต้มแค่สิบห้านาทีเดี๋ยวตามไปเอาหมูที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นออกมาทอดกันดีกว่าไป
ข้ามคืนไปเลย
เรียกรถเลย
แต่กุญแจไว้ที่ไหน
ตู้เย็นแถวพระรามสอง เอาข้อสังเกตก่อนเนาะด้านที่ทาน้ำส้มสายชูจะมีความขาวซีดมากกว่าด้านที่ไม่ทาน้ำส้มสายชูด้านนี้จะมีความเหลืองก็คือดูเป็นธรรมชาติของหมูอะและรู้แล้วว่าทีนี้เราทำไงเราอยากขาวเราอาบน้ำด้วยน้ำส้มสายชู แต่เพื่อความสวยงามเนี่ยจะจะแต่งให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมหน่อยเนาะ เอาละค่ะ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 และเมื่อเข้าถึงกระบวนการทอดเป็นอะไรไปไม่ได้น้ำมันที่เราเลือกใช้ก็ต้องเป็นน้ำมันข้าวโพดมาโซล่าในวันนี้ เฮ้ย น้ำมันข้าวโพดมาโซล่าขวดนี้อุดมไปด้วย plantsterol ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดและยังอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวมีส่วนช่วยเพิ่มไขมันชนิดดีนอกจากนี้ขวดนี้ก็ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลอีกด้วยยังไม่หมดนะคะน้ำมันข้าวโพดมาโซล่าทนความร้อนได้ดีช่วยลดความเสี่ยงการเกิดสารก่อมะเร็งด้วยประโยชน์เน้นๆเลยจ้า เราจะใช้น้ำมันแบบว่าครึ่งหนึ่งของหมูถ้าเราท่วมทันทีน่ะฝั่งเนื้ออาจจะสุกก่อนที่หนังจะฟูกรอบเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้เนื้อของเราที่ตั้งใจจะให้มันจุยซี่อ่ะมันแห้งแต่เดี๋ยวจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะก็คือใช้อันนี้มันเป็นตัวถาดที่เอาไว้นึ่งนู่นนี่นั่น
อ๋อ
ที่บ้านก็เอามาลองก่อนชั้นหนึ่งเพื่อที่เวลาหนังหมูลงไปจะไม่สัมผัสที่กระทะโดยตรง
อ๋อ
มันจะโดนความร้อนโดยตรงอาจจะทำให้ตัวเนี้ยอาจจะติดกระทะก่อนที่จะกรอบอาจจะในความที่เราต้มจนนิ่มแล้วอาจจะติดแล้วก็อาจจะขาดไปเลย แล้วจ๋าจะไม่รีรอเมื่อตั้งไฟกลางไว้แล้วแบบนี้จ๋าจะนำหมูลงไปไว้เลยตั้งแต่น้ำมันยังไม่ร้อนเขาจะเริ่มทำการเจียวเข้าไปเรื่อยๆเจียวเข้าไปเรื่อยๆตั้งแต่แรกจ๋าจะเริ่มชิ้นหมูที่ไม่ได้ใส่น้ำส้มสายชูก่อน เผื่อว่าเขาจะมีผลต่อรสชาติเอาชิ้นเพียวๆเลยนะไม่มีน้ำส้มสายชูนะใส่ลงไป
อ๋อ
ชิ้นต่อไปแบบนี้น้ำส้มสายชูเนาะจะลงทอดเลยใส่แบบที่น้ำมันยังไม่ร้อนแล้วให้เขาพอแปะพอแปะขึ้นมาเรื่อยๆ เอาละค่ะหมูกรอบของเราทั้งสองแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากที่สัมผัสเนี่ย รู้เลยว่า ต่างกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มหั่นออกมาเพื่อได้เห็นความกรอบที่แตกต่างเริ่มจากชิ้นที่ไม่ได้ใส่น้ำส้มสายชูก่อน ค่ะ มันลงไปง่ายมากเราคาดหวังว่าข้างในจะจุยซี่ อือหือ โอ้โห นี่ไงข้างในยังมีน้ำความเด้งของเนื้อหมูยังมี ชิ้นแรกแบบไม่มีน้ำส้มสายชูนะคะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าข้างในของแบบที่ใส่น้ำส้มสายชูจะเป็นยังไงนะคะ เหมือนกันนะจุยซี่เหมือนกันแต่ในตัวชั้นหนังนะคะสัมผัสได้ว่ามีความนุ่มแต่กรอบ เราขอชิมเพื่ออธิบายก่อนเลยนะคะขอชิมแบบไม่ใส่น้ำส้มสายชูก่อนนะคะ ที่หนังนะคะ
ที่เคี้ยวน้ำหนังหมูหรือว่า
ฟันกรามซี่ซ้ายขอลองแบบน้ำส้มสายชูนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะกินเฉพาะตัวหนังไปเลยเห็นว่ามีความฟูมากกว่า อืม
ไม่ต่าง
ต่างเรื่องของเนื้อสัมผัสต่างขออีกทีนะเขาดูนุ่มกว่าใช่ไหมแต่เวลากินอะ
อืม
หมูที่เคี้ยวจนคำสุดท้ายยังกรอบมันเป็นแบบน้ำส้มสายชู สรุปได้ว่าหมูกรอบฝั่งที่ใช้น้ำส้มสายชูเนี่ยให้เนื้อสัมผัสหรือ texture ของหนังกรอบเหมือนเรากินขนมทอดกรอบที่มีการเคี้ยวตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายถึงแม้ว่าจะโดนน้ำลายของเราไปแล้วยังมีความกรอบที่สู้ฟันตลอดเวลาแต่ในส่วนแบบที่ไม่มีน้ำส้มสายชูกรอบแต่เคี้ยวกรอบได้ครั้งเดียวจุดที่เคี้ยวแล้วจะกรอบแล้วจะไม่สามารถกลับมาเคี้ยวแล้วกรอบอีกให้เนื้อสัมผัสเหมือนหมูหันเพราะฉะนั้นไปเลือกใช้กันว่าจะชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนทานได้ทั้งสองแบบอร่อยต่างกันอยู่ที่ว่าพวกคุณชอบ texture แบบไหนลำดับต่อไปเราจะไปสู่ขั้นตอนของการทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ สวัสดีค่ะ เข้ารายการใหม่เป็นรายการที่ ใช้เสียง ดังไหม ความฝันสูงสุดไปเป็นรีวิว เอ เอส เอ็ม อาร์ ขอบคุณขอบคุณ มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง น้ำมันข้าวโพดมาโซรามีจำหน่ายที่ Big C Foodland Gourmet Market Lotus Makro Max Value Tops และ Villa Market